สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากต่างแดนนะคะ วันนี้จะมาแชร์ ชีวิตจากต่างแดนนะคะ มาดามสายฝอนะคะ บางคนคิดว่าชีวิตที่เป็นเมียฝรั่งหรือว่ามาดามสายฝออาจจะเลิศหรู perfect นะคะ ใช่ค่ะ บางคนถ้าเขาได้แฟนรวยหรือว่าแฟนเขามีหน้าที่การงานดี เขา แต่งคนไทยมาแล้วเขาก็อาจจะไม่ให้ทำงานก็ได้ อาจจะให้อยู่บ้านเฉยๆ อาทิอันนี้น้ำจะพูดในชีวิตของน้ำนะคะ น้ำแต่งงานมาน้ำคิดว่างานที่นี่หาง่าย แต่พอน้ำกลับมาอยู่จริงๆ งานที่นี่หายากมาก แล้วงานที่พวกเราจะได้ทำอย่างน้ำได้สัญชาติอิตาลีก็จริง แต่เราก็เหมือนคนต่างชาติ เพราะหน้าตาเราเป็นต่างชาติอะเราไม่ได้หน้าตาเหมือนคนอิตาลีใช่ไหมคะ แล้ว ภาษาเราพูดได้ ไปซื้อของไปนู่นไปนี่ แต่เราก็ไม่ได้ perfect เหมือนคนที่นี่ คือศัพท์ทางการบางอย่างเราแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเราไปโรงพยาบาล อย่างน้ำไปโรงพยาบาลน้ำอยู่ที่นี่มา10 ปีน้ำก็ยังต้อง เอาแม่ย่าหรือว่าสามีไปด้วย ศัพท์บางคำมันก็เป็นศัพท์เทคนิคที่เราไม่เข้าใจนะคะ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่ น้ำเจอ แล้วครอบครัวของแฟนน้ำก็ไม่ได้ร่ำรวย ถ้าพูดกันตามตรงน้ำอยู่เมืองไทยน้ำถ้าเทียบกับแฟนน้ำทำงานที่นี่น้ำทำงานดีกว่าแฟนน้ำอีกน้ำทำงานออฟฟิศ แต่แฟนน้ำทำงานบาร์เป็นพนักงานบาร์ธรรมดา บาร์ที่นี่ก็คือขายกาแฟ ขายกาแฟขายอาหารขายขนมปัง นะคะ บาร์ที่นี่ไม่ใช่บาร์คลับบาร์เหมือนบ้านเรานะคะคนละอย่างกันนะคะ ก็ประมาณนี้ก็เป็นพนักงานร้านอาหารทั่วไปธรรมดานะคะ ไม่ได้ร่ำรวย ช่วงที่น้ำเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็ต้องใช้จ่ายประหยัด ครอบครัวของน้ำจะรู้ดี เพราะว่า แฟนน้ำทำงานคนเดียวแล้วก็ต้องเลี้ยงน้ำเลี้ยงลูกด้วย ก็พออยู่ได้นะคะ ถ้าเราประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย แต่ถ้า ทุกวันนี้น้ำช่วยแฟนทำงานน้ำออกไปทำงานได้ เพราะว่าลูกสาวน้ำโตขึ้น ค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็ดีขึ้น เหมือนว่าเรามาช่วยจุนเจือกัน เราจะมานั่งรอแต่ให้แฟนทำงานคนเดียวมันก็ไม่ได้ แล้วชีวิตสวยหรูที่ทุกคนวาดฝันไว้ใช่ คนที่เขามีเงินกลับไปใช้ที่ไทยเยอะๆ คือเขาทำงานที่นี่แล้วไปใช้ที่ไทย คุณต้องนึกถึงความเป็นจริงนะคะว่า ทำค่าเงินที่นี่แพงกว่าที่ไทยเยอะ ถ้าเราเอาเงินที่นี่ไปใช้ที่ไทย หรูหราหมาเห่าเลยค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่มันก็ธรรมดานะคะ เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ที่ไทย คุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ อย่างถ้าสมมุติอาทิ คนที่แฟนเขาเกษียณเขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยใช่เขากินเงินเกษียณที่นี่แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย ค่าครองชีพที่ไทยก็ค่อนข้างจะถูกกว่าที่นี่ ถูกเปล่าคะค่าเงินก็เหมือนว่าค่าเงินจะดีใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยก็ดีเลย แต่คุณต้องนึกถึงความจริงถ้าคุณมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันก็ไม่ใช่นะคะ มันก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง หรือบางคนฝรั่งบางคนก็มีนะคะ จนรวยมีทุกประเทศค่ะ จนรวยมีเหมือนกันไม่ใช่ว่าฝรั่งจะรวยทุกคนนะคะ นี่คือความเป็นจริง ก่อนที่น้ำจะมาน้ำก็วาดฝันไว้ว่าน้ำจะได้ทำงาน น้ำจะมีเงินเก็บ น้ำจะมีนู่นมีนี่แต่มาแล้วมันไม่ใช่ แล้วยิ่งเรามีลูกกับคนที่นี่แล้ว เราก็ปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เราก็ต้องยอมรับกับมันแล้ว ทุกวันนี้มันก็ดีไปเอง นี่คือชีวิตจริงที่เราต้องนึกถึงความจริง